มันยังไม่รู้ตัวว่าผมเป็นแมงมุมมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ตัว อาจ้าเอ๋เพื่อน กูวิ่งทะลุกูบอกเลยช็อตนี้ มานี่ ตายนะมึงอ่ะ ปั่นไฟไว้แล้วก็ต้องโดนผีแก้ทางไปก่อน นี่ทุกคนวิธีแก้ทางเซอร์นะปั่นไฟไว จูบแม่งเลยแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดเยอะต้องมาท่านู้นท่านี้
Five minutes later.
อยู่นะผมผมว่าผมวิ่งวิ่งปั่นไฟสู้ดีกว่า มัน มันยากอ่ะเหนื่อยอ่ะ เครื่องนี้ไม่ปั่นนะไม่นะเราเราเรายืนเฝ้าเลยครับ เห็นปะ เนี่ยมัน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 เดินมันเดินมาโซนนี้แล้วเราวิ่งมาดักเลยอะ โอเค เข้าตู้เหรอ เข้าตู้เหรอ ก็เนี่ยที่ผมจะเล่นเนี่ยไอไอ perk ไอไอเซตที่แบบยื้อเกมอะชิงห้านี่ก็ถือว่ายื้อเกมนะ มันต้องมาคอยแก้แผนลึกอะถือว่ายื้ออยู่นะแต่ว่า อาจจะยื้อไม่ได้มากผมก็เลยใส่ใส่ perk ทานากับตะเกียงไปเล่นก็เลยยื้อเกมเนี่ย ทานากับตะเกียงนี่โคตรยื้ออะ <laughs> โดยเฉพาะตะเกียงนี่ยื้อเป็นหลักเลยอะ แต่ขาไอ้มุมไม่ค่อยไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่อ๋อมันจะ มันจะไวขึ้นอะไรเงี้ยมาดูด่านทุกคน มันใส่ด่านอะไรมา โอ้ my god ผีไม่ไม่ได้ผีดิไอไอผู้พัฒนาเกมวิ วิ่งไปแล้ว เป็นเดวิดเนาะ ผมฝึกเล่นอยู่อ๋อเราเล่นตัวปืนต่อโอเคครับ ผมผมชอบเล่นตัวผีที่มันแบบสนุกสนุกอะแบบ ผีที่มันเดินไปตีแบบสนุกสนุกอะไม่จำเป็นต้องมาแบบมีเงื่อนไขต้องมา skill พิเศษอะไรเงี้ย แต่ผมวิ่งไล่เลยจังหวะเนี้ย สวยเพื่อน มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ผมไล่หมดช็อตนี้ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ไม่วิ่งฉีกหรอไม่วิ่งฉีกหรอ เนี่ยผมจะเล่นเซตอย่างเงี้ยเซตกดซีนอะ ทันเปล่าวะ ไม่ทันครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอตัวแบบนั้นต้องใช้สมองเยอะชิบหายใช่ครับมัน ปวดหัวจริงๆนะอย่าง Trapper อ่ะ เป็นตัวเริ่มต้นก็จริงอ่ะแต่ผมคิดว่ามันใช้ใช้สมองเยอะไปหน่อยอ่ะมันต้องใช้แบบการอ่านเกมเป็นหลักอ่ะ วาง trap ให้มันเป็นอะไรเงี้ย ผมวิ่งไล่เลยนะเพราะว่า map มันใหญ่อ่ะ ดูดิโหจะวิ่งไปไล่เซอร์แต่ละคนนี่ขนาดมีขาแมงมุมแล้วเนี่ย แมงมุมโคกหนึ่งโคกเคนนั้นเนี่ย ยังวิ่งไล่ แบบแทบไม่ทันอ่ะ เก๋หลอกโดดว่ะ ต้องทืบอ่ะจริงๆ สุดได้ด่านนี้ไงถ้าได้ด่านเล็กนี่ลีเจียนสวะสบายแล้วจริงๆมันวิ่งไวจังวะเพื่อน นี่กูแมงมุมนะเพื่อน แมงมุมนะเฮ้ย หนึ่งเครื่องไปก่อน แขวนมา หนึ่งโคเคน สวัสดีเดวิด ด่านมันกว้างอ่ะแล้วเซิร์ฟแม่งวิ่งฉีกสบายใจเฉิบอ่ะทุกคน ชิงห้าลำบากอะเนี่ย เดี๋ยวต้องมาวิ่งไล่เซอร์สองรอบ โอเคครับ อยู่แถวนี้เปล่าไอ้เหี้ยนี่ไม่ยอมมาช่วยเพื่อนนะปั่นไฟชิวเฉยเลย ปั่นไฟชิวเกิน ใหญ่เพื่อนตกเฟสไหมล่ะ อืม เดี๋ยวเพื่อนได้ตกเฟสแน่ไม่ต้องห่วง ไม่งั้นต้องต้องต้องมาลมแทนอ่ะถ้างั้นอ่ะ ล้มแล้วอย่างเงี้ย ลงไปก่อนแค่นั้น ลงไปก่อนแค่นั้น ปั่นไฟไวนักใช่ไหม เออปั่นไฟไปเลยปั่นไฟไปไปเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ดีแล้วดีแล้ว ด่านมันกว้างอ่ะ ผีเล่นยากครับ เดินตีนะเล่นยากมาก ผมบอกให้เลยนะผีเดินตีนี่เล่นแทบไม่ได้กฆ่าได้คนสองคนนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะตัวเดินตีอ่ะ แล้วลีเจียนนี่มันเดินตีจ๋าจ๋าเลยอ่ะทุกคนรู้ว่า มันเดินตีแบบจ๋าๆเลยอ่ะ เอาไว้ตาเลยครับ ได้สุดผมบอกเลย ได้สุด มันจะแทงหลังเหรอ ใช่ไหมมันจะแทงหลังใช่ไหม มันยังไม่รู้ตัวว่าผมเป็นแมงมุมมันยังไม่รู้มันมันยังไม่รู้ตัว อาจ้าเอ๋เพื่อน กูวิ่งทะลุกูบอกเลยช็อตนี้ มานี่ ตายนะมึงอ่ะ ปั่นไฟไว้แล้วก็ต้องโดนผีแก้ทางไปก่อน นี่ทุกคนวิธีแก้ทางเซอร์นะปั่นไฟไว จูบแม่งเลยแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดเยอะต้องมาท่านู้นท่านี้ เขาเรียกว่าจูบ จูบเลย ไอ้พวกหัวหมอต้องต้องโดนจูบนะจริงๆอ่าอย่างนี้เรียบร้อยละ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มานี่เลยมา เอาไปแขวนสสลีปอะไรครับ stream เหรอทุกวันครับทุกวันครับ ก็วันไหนที่ไม่ stream ก็คือวันที่ผมเหนื่อยแล้วก็แล้วก็ขี้เกียจนะครับนั่นแหละสองอย่าง <laughs> แต่แต่ส่วนใหญ่ผม stream ทุกวันแหละก็เข้ามาดูกันได้นะแล้วก็ทักทายกันได้ มึงโดดกูก็โดดตามแค่นั้นแหละตัวกูอ่ะ อืม กูวิ่งหวดเลยแค่นั้น เนี่ยมันมันกว้างอ่ะด่านอ่ะ ด่านมันกว้างไปครับ ถึงเปล่าไม่รู้นะ มันมันมันไกลเกินอ่ะ ถึงว่ะถึงอยู่ถึงอยู่ ถึงอยู่ถึงอยู่ ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่ เนี่ยมันไกลเกินเว้ยผมผมไล่ไม่ทันเว้ยมันชิ่งไม่ได้มันไกลเกินไป แต่ว่ามันไกลเกินเว้ยมันชิ่งไม่ทันนะ คืบไม้ดีกว่า อุ้ยติดอะไรวะ อ่าอย่างงี้เรียบร้อย อันน่ะหลอกโดด หลอกโดดหรอหลอกโดดหรอหลอกโดดหรอ หลอกโดดต้องโดนไปก่อน สีจะแตกแล้วสีจะแตกแล้วแบบไอ้ตะเกียงอะสีจะแตกแล้ว มันจะหนืดประมาณสัก ห้า stack ขึ้นไปมันจะมันจะเริ่มหนืดแล้วครับแต่ถ้าเกิดแบบสอง stack สาม stack เงี้ยมันยังเฉยๆอะแต่ถ้าห้า stack เมื่อไหร่อะมันจะเริ่มหนืด มันจะเริ่มเห็นผลอะไรเงี้ย น่ามีน่าจะมี perk มือถือนะไม่น่าใส่หรอกกัดกัดไม้อะ เฮ้ยทำอะไรกันสองคนอะทำอะไรกันอะ ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกัน ทันเปล่าวะทุกคนคิดว่าทันไหม คิดว่าทันไหม ไม่ทันอะ มันกว้างเกินอะ ไม่ทันครับกว้างเกินไป ไม่เป็นไรให้มันเจ็บฟรีไปก่อนติดทานาโฟเบียไปก่อน ทาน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 าโฟเบีย ที่มันปั่นจนเสร็จเลยวะ มันปั่นจนเสร็จเลยเหรอเพื่อน จบแค่นั้น <coughs> ไปแขวนนะ ตะเกียงห้าแล้วเพื่อน ปั่นเครื่องนี้ว่ะ ปั่นเครื่องนี้วะ ผมขอผมชอบนะพวกนี้ถ่วงเกมไม่ได้เออ คือจำไว้นะครับตัวตัวลีเจียนอ่ะมันมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่มันยื้อเกมได้นิดหน่อย ย้ำกี่ครั้งว่ามันยื้อได้แต่มันก็ไม่ได้เก่งแบบ แบบเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันคือตัวเดินตีไว้จำไว้ท่องไว้เลยตัวเดินตี อืมโดนไปก่อน เอาไปแขวนเลยอะ ผมวิ่งดักได้ปะเนี่ยหมั่นไส้วะ ไม่ เอ้ยปั่นเครื่องระเบิดโอเคไม่ต้องวิ่งดักแล้วไปไหนซื้อเครื่องก่อนดีกว่า อืม ไปไหนจ๊ะ อันนี้มีการเดินด้วยแล้วก็วิ่งโอ้โหนี่เก็บลายเขาเขาได้เก็บลายเป็นนะเนี่ยเนี่ยเดินเห็นไหม เขาเก็บลายเป็นนะเนี่ย แน่ แน่ โดนไปก่อน โดนไปก่อนแค่นั้นแหละ ทืบ เนี่ยถือว่ายื้อเกมแล้วนะเพราะว่าปกติเครื่องมันควรจะเสร็จตั้งนานแล้วไง นี่ถือว่ายื้อเกมอยู่นะเครื่องอะ อุ้ยติด ติดคือ อุ้ยนึกว่ายืนรอตรงไม้โอ้โห ลมปะเนี่ยงกไม้อ่ะ ลมปะเนี่ยงกไม้เหรอเราอ่ะ เนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยตะเกียงห้า stack ขึ้นไปมันจะเริ่มยื้อเกมแล้วอย่างที่ผมพูดเลยปะ มันจะเริ่มยื้อแล้ว เนี่ยมันกว่าจะฮิวเสร็จเห็นปะเสียเวลามาก นะหก stack แล้ว <laughs> บวก Thanatophobia ไปอีกโอ้ ช้ามาดีอะ เนี่ยมันมันเสียเวลาฮิวถ้าเป็นผมผมไม่ฮิวนะผมผมว่าผมวิ่งวิ่งปั่นไฟสู้ดีกว่า มัน มันยากอ่ะเหนื่อยอ่ะ เครื่องนี้ไม่ปั่นนะไม่แล้วเราเราเรายืนเฝ้าเลยครับ เห็นปะ เนี่ยมัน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 เดินมันเดินมาโซนนี้แล้วเราวิ่งมาดักเลยอะ โอเค เข้าตู้เหรอ เข้าตู้เหรอ <laughs> เข้าตู้หรอโดนจกหลังไปก่อนนะ ต้องรู้จังหวะด้วยนะในการจกหลังนะครับทุกถ้าเกิดไปตีมั่วๆนี่คือไม่ได้จกหลังนะเมื่อกี้ ต้องมาช่วยเพื่อนแล้วโดนแขวนไปสองเฟสแล้วเนี่ย เอ้ยถ้าเป็นนักแข่งนี่เขาบวกแต้มเพิ่มมาเนี่ยแขวนสองคนติดต่อกันอะ โดนไปก่อนโดนไปก่อนโดนไปก่อน โดนไปก่อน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  ชิวๆชิวๆเนี่ยมันยื้อเกมแล้วไหนปะมันสบายปะ เนี่ยสบายครับยื้อเกม ชิวๆ อยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนหรอก วิ่งดักเลยอะ เนี่ยจบแล้ว โดนยื้อเกมอะจบแล้วเนี่ยติดติดแผนลึกอีกตายยากไม่ได้ จกเหลืองเหมือนจกข้าวเหนียวอะเออ มันเหมือนกับ เหมือนกับจก จกข้าวเหนียวกินนะอร่อยอะเกี่ยวอะไรวะข้าวเหนียวไม่เกี่ยว คนละจกแล้ว <laughs> คนละจกแล้ว ถ้าจกข้าวเหนียวมันจะอร่อยไงถ้าถ้าเกิดจกตู้มันจะมันจะจกหลังเฉยๆนะ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down.
ไม่ไม่ต้องมาเนียนพี่ขอได้ไหมไม่ต้องเนียน เนี่ยชิวๆครับ ถ้าหน้าใส่ๆไปเถอะครับต่อให้มันถ่วงไม่ได้มากแต่มันก็ยังถ่วงได้นิดนึงอ่ะเออจึงนึงอ่ะพาธานาโฟเบีย นี่ขนาดมีฮิวไวนะทุกคน นี่ขนาดมีฮิวไวยังฮิวช้าเลยอ่ะโดนโดน perk ผมเล่นงานนะไอ้ไอใช้ประโยชน์อ่ะ <laughs> ลดทีละห้าเปอร์เซ็นต์ โดน perk ผมเล่นงานนะเออ อะไรเนี่ย perk อะไรนะสาระ เนี่ยตายยากโอ้โห